สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแชมป์สามร้อยนะฮะกับในช่วงทำมาหาแดกวันนี้ผมมากับราคาดีๆกับรถดีๆที่ยังอยู่และพร้อมให้คุณจับจองนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Porsche นะฮะหรือหลายๆคนตอนนี้มีคนเรียกว่า Porsche หรือว่า Porsche รถรุ่นนี้หายากมากเพราะส่วนใหญ่ในตลาดราคาแบบนี้หรือแพงกว่านี้จะเป็นรุ่นไฮบริดซึ่งอาจจะต้อง service หนักหน่อยถ้ามันเกิดระบบมันขัดข้องนะฮะแต่วันนี้คันนี้เป็นเครื่องเบนซินสบายใจหายห่วงเรื่องระบบไฟฟ้าแน่นอนราคานะฮะคันนี้ตัวรถเป็น Porsche Panamera สามจุดหก เบนซินล้วนนะฮะตัวรถปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ รถออกวิทย์ออโต้ประวัติศูนย์ครบ book service ครบเลขไมล์ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นรถคันนี้ผมใช้ส่วนตัวอยู่ด้วยผมเปิดราคาเลยนะฮะจากราคาที่เคยขายอยู่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทวันนี้อยากได้ทุนไปต่อยอดธุรกิจต่อผมขายในราคา สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทฟังไม่ผิดครับ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทสิ่งที่คุณจะได้จากรถคันนี้ได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับรถคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานไฟหน้าสวยฮะรถคันนี้มีป้ายทะเบียนแล้วแต่ผมใส่ป้ายแดงนะฮะแล้วรถคันนี้เนี่ยมีริ้วรอยเล็กน้อยเดี๋ยวเราจัดการเก็บงานให้หมดนะฮะคันนี้มากับล้อแม็กนะฮะขอบ ยี่สิบสอง บี ซี Force สเปคที่ใส่กับ Porsche เลย น่าจะกว้างและใหญ่มาก fitment พอดีเลยแต่หลังอาจจะติดบ้างเล็กน้อยเวลาที่กระแทกหรือจ้ำอะไรแรงๆนะฮะยางมิชลินเบิกใหม่แต่ยางตกปีนะฮะยางใหม่เพิ่งวิ่งไม่ถึง สามพัน โลเลยนะฮะรถผมใช้เองเป็นเบรก Panamera ตรงรุ่นทำสีเป็นสีแดงฮะตอนแรกมาเป็นสีดำเรา custom เป็นสีแดงครับเบรกแดงแล้วผมมีล้อเดิมให้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจผมมีล้อเดิมให้ด้วยแล้วก็ล้อแต่งให้ด้วยครับอ่ะเรามาดูในส่วนของภายในกันครับภายในคันนี้เป็นสีดำเดิมจากโรงงานออปชั่นกลางๆไม่ได้ออปชั่นเยอะฮะเบาะมีไฟฟ้าเครื่องเสียงมีครบหมดพวงมาลัย multifunction เครื่องเสียงมีจอเกียร์ออโต้เป็นแบบ PDK เลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน กว่ากิโลครับเครื่องเสียง Bose นะฮะแล้วก็ด้านหลังเบาะทุกอย่างเดิมจากโรงงานไม่มีการเย็บใหม่ใดๆทั้งสิ้นด้านในเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำต่อต่อเม็ดอาร์คต่างๆประตูไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานฮะรถคันนี้ขับขี่ดีภายในเดี๋ยวเรามีการทำสปาภายในสปองเครื่องรถส่วนตัวผมใช้อยู่อาจจะมีของสกปรกบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่เราทำให้ใหม่มาส่วนด้านหลังฮะไฟท้ายมีริ้วรอยตามการใช้งานฮะเราขายตามสภาพแบบนี้นะครับตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบหมดฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะฮะคันนี้ติดฟิล์มจากเบาฟุ้งตัวท็อปสุดนะฮะซอกในเดิมจากโรงงานฝาท้ายไม่เคยมีการแกะสติกเกอร์เดิมจากโรงงานท่อไอเสียออกข้างเดิมจากโรงงาน park sensor tronic รอบคันนะฮะสบายใจได้ในการขับขี่นะครับอ่ะฝาท้ายไฟฟ้าครับ แบบนี้ครับ ปิดลงเป็นแบบไฟฟ้า ซึ่งเป็นออปชันที่ไม่ได้เต็มมาก แต่รถคันนี้มีออปชันที่จำเป็นจำเป็นหลายอย่างที่ควรจะมีครับ ไม่ได้ออปชันที่โอเวอร์มากมาย เพื่อให้ปวดหัวต้องซ่อมต้องนู่นต้องนี่นะฮะ แต่คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นรถของผู้ใหญ่แล้วก็ใช้ดูแลดีตลอดมาส่วนตัวผมก็มาเก็บแต่งไปในตามภาษาของผมไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนห้องเครื่องกันครับ รถคันนี้เรามาดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องนะฮะสำหรับคันนี้ซอกเนี่ยเดิมจากโรงงานฝาหน้าไม่เคยมีการแกะแผ่นกรองความร้อนเดิมจากโรงงานฮะสติกเกอร์ เอ เอส มีอยู่ด้วยผมต้องบอกก่อนว่ารถเจ้าของเก่าเนี่ยมี service กับ เอ เอส บ้างซึ่งเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเราเนี่ยแหละ แต่จริงๆแล้วเขามี service ทั้ง เอ เอส แล้วก็วิทนะฮะ แต่ผมต้องบอกก่อนว่ารถเกไม่สามารถเข้าสู่ เอ เอส ได้ แต่ผมมีอู่นอกคอยแนะนำให้คุณซ่อมรถ Porsche แบบสบายใจได้เหมือนรถศูนย์เลยฮะ อะไรทุกอย่างมีครบหมดและราคาไม่แพงด้วย และมีความสามารถมี consult ต่างๆ ให้คุณครบนะฮะ เครื่องเป็นแบบเบนซิน สามจุดหก วี หก ครับ เครื่องตัวนี้นะฮะ ขับขี่เหมือนกับคาเรล่าเลย ขับขี่ดีสำหรับใครที่หาดูอยู่ หรือหาใช้คันนี้นะฮะ ผมต้องบอกก่อนว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับเจ้า Porsche Panamera สามจุดหก วี หก เบนซินคันนี้ ราคาผมเปิดแบบปิวๆ คลิปนี้ออกไปกระเด็นแน่นอน สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ สาม ล้านบาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะฮะ ฟรี warranty ให้คุณ หนึ่ง ปีเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ และส่วนควบ อี ซี ยู ต่างๆ โดยบริษัทกลางที่เราซื้อมาดูแลคุณไม่ได้เราดูแลเองนะฮะ อย่างน้อยคุณสบายใจได้มีบริษัทกลางคอยดูแลคุณ ฟรี glass coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องเก็บรายละเอียดที่เป็นรอยดูแลให้คุณหมดนะฮะ และสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อด่วน ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official อันใหม่ของเรา at sign สามศูนย์ underscore garagelife underscore เอฟ ซี นะฮะ เอารบกวนแอดไปด้วยคุณจะไม่พลาดข่าวสารของพวกเรา ฝากกันกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube ด้วย หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไปกดเลยนะ กดสั่นกระดิ่ง กดแจ้งเตือนกด See First กด subscribe ให้เราด้วย ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมเข้าไปที่ Facebook นะฮะ แฟนเพจของเรา search คำว่า สามร้อย underscore garagelife underscore showroom จะเจอ Facebook แฟนเพจของเราเข้าไปติดตามข่าวสารของเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมแชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ขายเอาราคาแบบนี้นะฮะ บอกเลยว่าเลือดซิปแน่นอน ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว คุ้มค่าคุ้มราคาที่คุณจะครอบครองในราคา สาม ล้านกว่าขับป๊อตแบบนี้แล้วครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอย่ามัวแต่มอง